ครับวันนี้เราอยู่กันที่บ่อช่อมะม่วงนะครับ
ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้
ค่าคัน ใช่ครับค่าคันเท่าไหร่นะลืมละ
ไม่รู้ผมไม่ได้จ่ายตังค์
ค่าคันคันละร้อยขนมปังของหนึ่งร้อยหนึ่งแต่ บ่อนี้เขาไม่ให้สแกนจ่ายนะต้องเตรียมเงินสดมาด้วยแต่ผมปล่อยให้กู้ร้อยละร้อยนะครับเดี๋ยวผมวิ่งมาส่งให้
กู้เช้าใจเย็นไง
ใช่ตู้เช้าใช้เย็นสุดยอดว่าเดี๋ยวไปตามหาตัวดีกว่าว่ามีไซส์มันๆให้เล่นกันหรือเปล่าไปครับ
มาถึงบ่อชั่วโมงแล้วเบ็ดยังไม่ลงน้ำสักคันเลยคืออะไรเนี่ย
นี่ไงอุปกรณ์เนี่ย
ชิวเกิน
มือลอกครับ มือลอกอยู่ลอก มันไม่ลดน้ำมืออยู่เนี่ย
ชิวเกินไปตีแล้วแล้วสองคันไป
นี่ครับเดี๋ยวตีแป๊บนึง
ลุย
มา
จะเดินไปด้วยเนี่ย
ไปนะพี่ไปดิผมรอให้พี่กันดีกว่าเฮ้ยพี่เอาแล้ว
แล้ว เฮ้ย ดังอยู่นะลอกอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย หมัดปลาไม่ใหญ่ครับไม่ต้องวัดแรง มีไซส์ตลอดแม่งหลอก ต้องเดินไปถ่ายไปเนี่ยนะ โอ้โห ปลาย้อนหรือเปล่า
โอ้เมื่อกี้ถ่ายช้า
ถ่ายอยู่
โอ้ไม่ได้เกียร์สายเลยไง หลุดเลย โคตรเศร้า
หลุดแล้วเหรอ
หลุดหลุด หลุดง่ายเหมือนกันมัน
ดูปากดิ ดูปากนะชาอ่อน
โอ้โหโคตรเศร้าอุตส่าห์ปลากินแล้ว เราลองเม็ดโฟมไปแล้วเม็ดโฟมมันไม่กินปลาที่นี่มันเก็บเศษกินอ่ะ มันไม่โดน
เมื่อกี้โดนตัวหนึ่งก็ทำหลุด
เออโดนตัวนึงไม่เห็นหน้าทำหลุดเดี๋ยวลองเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นขนมปังนะเดี๋ยวขนมปังมาเปลี่ยน
ขนมปังไม่มีขายด้วย
ขนมปังหมด วันนี้หมดแล้วก็ขนมปังป่นก็หมดวันนี้หมดทุกอย่างเลยโคตรเศร้า
ใครมาต่อจากเรานี่เรียบร้อยเดือดร้อนเลย
เรียบร้อยใช่ครับ เดี๋ยวรอดูเขาบอกเดี๋ยวพ่อเขากลับมาปั่น ไป มาปลากินอย่างนี้ฮะ หิวมาก
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยมันเบรกติดวะ
ไม่ใช่แผ่นมึงอะลองไม่ได้ โหสัตว์
แพงด้วย ต้องล้างอีกไหมลูก
ต้องโดดแหละไอ้เหี้ย
เนี่ยต้องกลับไปล้างเลย
ต้องล้างว่ามันกันน้ำรอบอ่ะ กูดิ
ผมจะตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่
หลังเคสเลยวะดึงหน่อยดิ ไอ้เหี้ย โอ้โหกล้องเห็นเลย หมัดโอ้โหมึงต้องจ่ายโบนัสกูเนี่ยหมัด
เดี๋ยวขึ้นบนนั้นให้
โอ้โหปวดหลังเลย
จะลงน้ำอีกไหมเนี่ยแค่เปิดมั้ย เอาละ เมื่อกี้ทำเลย เสื้อเปียก
คันจะตกลอกจะตกไปดิ แม่งลอกแรงด้วย
<laughs> ไหนไหน ไหนดูเสื้อดิ เสื้อเปียกจะเลยครับ <laughs> พุ่งลงไปในน้ำเมื่อกี้เดี๋ยวผม
เปลี่ยนเปลี่ยนขนมปัง
อ๋อเออใช้เป็นขนมปังได้เรื่องเลยครับผมบอกเลยบ่อนี้กินขนมปัง
ได้เรื่องเลย กินไปไม่ถุย มันวิ่งมามันสไลด์เหรอ เนี่ยลูกรังแบบนี้เลย มีอยู่คนหนึ่งอะเฮ้ย
เออใช่ เนี่ยแล้วแบบ
เห็นปะเปลี่ยนหน้าดินปุ๊บรู้เรื่องเลย กินหน้าดิน พูดไม่เอาเลย เนี่ยมึงดูดิระแวงวะล่ะหาย หายปะ
เหยียบปุ๊บมันปุ๊บลงมาเลย เออผมเหยียบตามไปอ่ะ ผมว่ามันจะมีนี่
อืม
เนี่ย ไม่ติดแล้ว
เหมือนเหมือนติดเลย เขาบอกแล้วเมื่อกี้มันติดหญ้าหายมา ไม่รอดหรอก มันติดหญ้า
สายหน้า
แต่ช่วงมันดึกๆเนี่ยหมัดมันดูดิ ลงไปแล้วมันก็เด้ง
หน้าสาย
ใส่เอ็น
เล็กอ่ะ
อืม เอาอีกแล้วกินอีกแล้ว กินไม่ออกแล้วอ่ะ
ก็บอกแล้วเห็นปะ ไม่เชื่อ บอกแล้วเบ่งมีปัญหา อันนี้อยากไปไหม
ปลาไม่ติดแรง
โอ้ เต็มแล้ว
แต่ว่าตัวมันอยู่ตรงนี้หลุดง่าย ต่อสายเลยก็
ได้แต่สายต่อ
สบาย
ต่อไม่เป็น
ไม่เป็น ไอ้เหี้ยหลุดแล้วอ่ะ
ก็บอกแล้วมันหลุดง่ายปลาที่ยังไม่รู้ทำไม เหมือนมันคาบไม่เต็มหรือเปล่า ไม่รู้อะแต่มันหลุดง่ายอะมันหลุดสี่ห้าตัวแล้วสามสี่ตัวแล้วนะ เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดไม่รู้ทำไม
เหมือนมันถุยเลยเหมือนมันถุยออกมาเลยเมื่อกี้เนี่ย
เออก็บอกแล้วมันหลุดง่ายปลาที่เนี่ย
มันไม่หลุดง่ายเหมือนมันถุยหมัดใช่ไหมวะ
ก็หลุดปะล่ะก็หลุด นี่ใจเย็นนี่กินไม่กิน เฮ้ย เนี่ยมันที่ดูมันติดแค่นะ เห็นไหม
เดินถอยหลังดิ ปวดเลย เดี๋ยวขึ้นมา
ไม่ต้องพี่ไม่ได้ถ่ายตัว เออปวดหลังอยู่กล้องหลังอยู่ โอ้แล้วไม่วางแล้วมันออกนอกเฟรมไปเนี่ย ไม่ว่าถึงได้
ว่ายาวเที่ยวแล้ว
ออกมาเลย อืมมันไม่กลัว ที่มันจะเป็นพ่อมัน เอาเอา เออเล่นเลยเล่นเลยหน้ารอบเลย ลองดู
ร้านมันก็เลยบอกเอาไปเลยพี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้เฮ้ย นี่ไงกินแกบอกไม่กินเนี่ย
เอาไหม
เอาเลย
เอาเลยเอาเลย พี่หมุนไม่ถนัด
เป็นที่คันหรือเปล่าวะ คันนี้มันเป็นไรวะเฮ้ยเฮ้ยโดนใหญ่นะเนี่ยมา ไม่เกี่ยวกับผิดมือแล้วผม ตัวใหญ่เหรอ ประมาทตัวใหญ่เหรอ เฮ้ย มาตัวเท่านี้ใหญ่ที่ไหนอะ
เฮ้ยมันรู้เลย
ปลามันถุยใช่ไหม
ใช่ปลาถือปลาบึกนี่ ไม่มีหนวดเนี่ยเป็นบึกเล็ก
นี่ไง เฮ้ย เออปลาบึกเนี่ยกดแบบเนี้ย
ปลาบึก
เดี๋ยวจับปลาก่อนครับ ปลาไม่เหลี่ยมเนี่ย
ที่ทำอะไร
มันตกน้ำไม่เราคิดมา มันก็ไม่ติดแล้ว ก็ต้องดันถึงกลางก่อนเอาเทเบรกไว้ก่อนนะ ดันแค่ ดันแค่เล่น ไปค่อยเติม กระโห้ ปลาปลาเดิมอะไรหมัดปลาถวายอ่ะ โหลากบนหญ้าเลย
นี่ตัวมันดำขนาดนี้ นี่ปลาอะไร
ปลาถวาย
นี่มันดำจังวะ
เนี่ยนะปลาเสียไม่โดนเบ็ด มาทดสอบอยู่ไหนวะหายไปแล้วเนี่ย
อยู่นี่ตั้งอยู่ข้างหน้าเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮียมัน
ลงไปดิ เมื่อกี้เอาคามาตี
เฮ้ยมันยังไม่หลุดเลย
เออเอาคามาตี
เออ ว่าแล้ว ไม่เบรกไม่ได้เปิดหรือเปล่า หมัดต้องเอาเหยื่อหนักๆหมัด มันปลาไม่
เบรกสะดุดไหม ไม่สะดุด เบรกสะดุด
ตะขอไหม ตะขอไม่เกี่ยวด้วย
มันหนักไม่ได้อุ้มอย่างนี้
เบ็ดตกน้ำครับ เมื่อกี้เยอะปลาสองตัวเลยนะ
เออถ่าย
เยอะสองตัวเลยนะ
เอ็นถ่ายเอ็น
เอ็นมองไม่เห็น เอ็นมองไม่เห็นเราเข้ามาใกล้ก่อน สุดยอดครับเยอะปลาสองตัว
อีกคันนึงอยู่ในน้ำ
อีกคันนึงอยู่น้ำพุ่งลงเจ้าของคัน <laughs> เครียดเลยเจ้าของคันเครียดเลย <laughs> อุตส่าห์โมลอกมาใหม่ พุ่งพุดลงไปเลย
เฮ้ยหายไปไหนวะ
อยู่ปะ อยู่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  อยู่ปะ
ไปดิ
มองไม่เห็นนะเดี๋ยวผมเก็บสายแป๊บนึงครับเดี๋ยวมาให้ดูอีกทีนึง ไปครับ
เบ็ดเจ็ดโลด้วย แต่ว่าไม่มีตัวเกียร์สายแบบของกู เจ็ดพันกว่าบาท อุ้ย เห็นไหมบอกแล้วตีริมดิ่ง ตีระแวงอยู่แล้ว อยู่วะ เฮ้ยเฮ้ยไม่อยู่ ระวังให้น้ำตื้นนะก็เด้งขึ้นมาเลยตะกั่วเอ้ยตะกร้อ โอ้ย ไอ้อะไรวะมันมันวิ่งไปก่อนก่อนที่รอกจะร้องอีก
เออเนี่ย
แล้วมึงรู้ได้ไง
ก็รู้ดิเห็นขึ้นจม
ไอ้เที่ยรอกไม่ทันร้องเลยวิ่งแล้ว
มีทุ่นอย่าลืมเลย
แต่แต่มีทุ่นมันไม่โดนไซส์ใหญ่นะ
เรื่องอะไร
เบรกพอดีแล้วใช่ป่ะเบรกอ่ะ
อืมพอดีอะกำลังดีเลย
แต่ถ้ามันไม่นี่เราก็ดันขึ้นไปอีกไง แต่คันเราไม่ได้แข็งขนาดที่จะดันขึ้นไปสุดได้ ขึ้นไหน ขึ้นไหน โอ้โหแตะเลย
รีบยก เออแม่งหลอนหมดแล้วเนี่ย ไปแล้วมันไปแล้วนะมันดิ้นแล้วนะ มันก็ว่าไปเรื่อยๆอะ
เฮ้ย
เฮ้ยว่าเอาว่า
เฮ้ย
เอาว่าเอาว่า
เห็นไหมโดนโดนโดนตัวใหญ่ไปตัวหนึ่งลื่นเลยลอก
คือหรือปิดเสียง ดีปะไม่โดน
โดนบึกแล้วเนี่ย
เดินไป
ถ้าโดนอีกแล้วว่าเลือกปลาอย่างเดียวอะคันเนี้ย
ดึงแล้วมาถึงแล้วพี่ได้
แข็งอะ เข้าบึงได้เนี่ยคันเนี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้โดนปะเมื่อกี้เก็บคันนี้นี่
โดนไหน
โอ้ ที่มันวิ่งอยู่อะ
ว่าเข้าบึงได้เนี่ยชุดเนี้ย
ใช่
แข็งปักเลย
อุ้ย
เฮ้ยคามือเลยเหรอเกินไป เอาดีๆเลย ไหนใส่กับอันไหน แล้วทำไงใส่เกียร์เปล่า เออไหนดูดู มีแค่สองอันใช่ปะ ใส่ชั้นไหนอะชั้น โอเคโอเคข้างหน้าเดี๋ยวมาใส่ที่เรื่องที่
แดง ไม่แดงน่าจะกินปลา จะเอาขึ้นยังไงวะเนี่ยหมา
ดึงมาเลย
สวยแล้ว
เหี้ยแล้ว ลากคุณย่ามาเลย
เข้ากลางด้วย ไม้ถีบใช่ปะ
สวยแล้วสายเล็กด้วยเนี่ย
เออ
คันนี้มันงัดไม่ได้ อ่ะมันก็นอนตายอย่างนั้นเลย คนตีดิ
ขึ้นลึกเลยเนี่ย
ใช่เลย คือมันงัดไม่ได้คันนี้ ต้องลงน้ำเหรอเนี่ย
ที่ออกไปไม่ได้อะ
เออดันมันออกไปที่หมัด
น่าระวังนะ
ดันให้มันวิ่งออกไป
อย่าพลิกลงมานะ มึงก็เสียหน้ารอบดิ
เออ Thank you มันเข้าหญ้าอย่างเดียวเลยว่ะมันฉลาด แต่กูไม่มีแรงถึงเลย ขาดหมด
ลูกไก่ดิ เดินถอยหลังไป เดินพอแล้วเดินหลังไปเดี๋ยวสายดีใส่หน้า หน้าตาตา
อะไรวะ ใครมันทักอะไรกันรัวๆขนาดนั้นวะ
ไม่มันเป็น
หมาที่เราคลิป ไปลง คนเอ้ย
เฮ้ยเกิน ยิงไม่หยุดเลย
ปรากฏว่าตีไปแม่งเหมือนว่ายตอมเลย เหมือนมันว่ายตามเหยื่อมันร้องไห้อาหารเลยเฮ้ย เบา สปรินนั่นมันใช้แรงเยอะกว่าผมนะตัวหมา เฮ้ย ไม่โดนนะ
ไม่โดนไม่โดนคนละที่เลยพี่
โดนก็ว่าอยู่
เก็บไม่ถึงผมอยู่นี่
คนละที่
ผมว่าคันนี้ต้องร้องมั้งนะ
อืม
นี่อะไรเนาะ
นี่ เส้นอะไร มาแต่รู้ว่า มันไม่แน่นเนี่ยไอ้ไอ้คันนึงอะตัวล็อกมันใหญ่ มันล็อกล็อกไม่แน่น
เออใช่
ตัวล็อกมันใหญ่ ต้องไปใส่กับคันที่กูซื้อมาแหละจะดี นี่พอเยื่อปลาแม่งเหมือนบิดอะมันล็อกไม่แน่นอะ เฮ้ย ขาดเลย
จริงนะ
ผมไม่ขาดหลุด
เล็ก
เนี่ยปลามันถุยชัดเลยเนี่ยมา
อืม มันบอกพอแล้วแค่นี้แหละเราขึ้นมาเลย
เนี่ยเบ็ดก็ไม่ได้ง้าง มันถุยอะมันถุยเก่งว่ะ ไม่ระวังไม่ดีมันติดหญ้าเมื่อเช้าอ่ะ อันนี้ก็ฟู่ไงเอ็นไม่แน่นไงเฮ้ย
พี่พี่เอาสิ
เนี่ยเนี่ยปลาบึกมันกินอย่างเงี้ยเนี่ยกูว่าปลาบึก
ลองหามั่ง
อยู่อยู่เนี่ยปลาบึกเนี่ยตัวใหญ่ด้วยหมัดวิ่งอย่างเงี้ยถ้าอยู่นะ ห้าสิบบวกเนี่ยกินอย่างเงี้ย
ไปแล้ว
แอดแอดแอดอย่างเงี้ย
ไปแล้ว
เนี่ยตัวใหญ่เนี่ยถ้าใหญ่มันกินทุกบ่อเลยสังเกตปะ ทันก็ทันไม่ทันก็ไม่ทัน
อืม
อุ้ย
ถอนเลยถอนเลย
เนี่ยกินแล้วหายเนี่ยตัวใหญ่มาจัดเลย ห้าสิบโลไป
ไม่อยู่
ย้ำย้ำหน่อย อุ้ย ใหญ่แล้วอ่ะกูว่าตัวเนี้ย คันงอเลยเห็นไหมเนี่ย คันแข็งนะเนี่ยดูดิอุ้ยอะไรกันเนี่ย
อะไรเนี่ย
โดนไหมเนี่ย
ไม่โดนไม่โดน
อุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมันไม่ใหญ่ใหญ่ก็มึงดูคันงอเลยคันเขายังแข็ง เฮ้ย หลุนขาดติดติดติด ดูหมด เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย มันมาเป็นฝูงไหมเนี่ยมัน มาโดนไหมเนี่ย
ไม่โดน
อยู่ไหน
อยู่นี่มันอยู่ข้างหน้า มันจะไม่เข้าเลยตั้งใจ
โอ้ดูดิเหนือคันที่ขาดเลยใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่เลย
จ้า เนี่ย มันไม่ลงเลย
เห็นแล้วมันวิ่งของเราวิ่งอยู่นะจึ๊กจึ๊กจึ๊กมันน่าจะกินไล่ว่ะงานนี้แล้วกินงานนี้ต่อ เอาคุณลืมเรียงสายว่ะ
ไอ้ที่ถ่ายปะเยอะสองคน
ได้ไหม เฮ้ยไม่เป็นไรพี่ตั้งกล้องอยู่มีกล้องเดียว
เออกล้องหมด
น่าจะเห็นอยู่
ไปไปที่ไปที่ไกลที่
เราที่มันมีดูไปนู่นดิคุณอ่ะ
ตัวใหญ่น้ำบานไหน ไปตรงนู้นดิไปตรงนู้นมาขึ้นตรงนู้นนู้น
ทันแล้วมั้ง เมื่อกี้เดี๋ยวนู่นของเมื่อกี้ไหน
มึงก็ออกกล้องดิวะ บอกว่ายกกล้องเลยไม่ถ่ายเลย อุ้ยปลาบึกไหม
ใช่ไหมบึกบึกไม่รู้อ่ะ
บึกบึกบึกยาอยู่
ยกขึ้นเลย ยกเหรอ
ยอดครับปลาบึกตัวสองมาแล้ว นี่ครับ บึกมาแล้วตัวเบลเลอร์ครับอู้ ยอดเดี๋ยวเราจะปล่อยน้องนะครับสุดยอดปลาบึก เมื่อกี้ยังวุ่นวายอยู่นู่นครับ ไปแล้วครับนะนะวันนี้ได้ปลาบึกสองแต้ม ปลากินดีอยู่มากันได้นะผมบอกเลย ปลากินง่ายปลากินง่ายตกง่ายครับหน้าดินแต่เม็ดโฟมผมลองใช้แล้วมันไม่กินต้องใช้ขนมปังขนมปังโดนทุกไม้ผมบอกเลย
กินง่าย แต่ไม่ได้ถ่ายทุกไม้
แต่ไม่ได้ถ่ายมันวุ่นวายคันตกน้ำเดี๋ยวมีไฮไลท์ให้ดูในคลิปเยอะแยะเดี๋ยวไปดู
เพราะว่าอะไร
อี พี หน้าว่าเราจะไปที่ไหนนะอยากให้ผมไปที่ไหนเม้นบอกผมได้นะเจอกันใน อี พี หน้าครับบ๊ายบาย